สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะมาหาผักป่าที่ตุรกีกันค่ะ ไปดูนะคะว่าผักป่าที่นี่เราจะหาอะไรได้บ้างนะ ที่แน่ๆน่าจะหาได้ก็คือผักขี้เหล็กฝรั่งนะทุกคน ก็ไปดูนะคะว่าตอนนี้มันออกหรือยังนะ เพิ่งเพิ่งหิมะหยุดตกนะคะ เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่อาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก็เห็นมันมีดอกเหลืองๆอยู่นะ เดี๋ยวเมย์ก็ไปดูว่ามันจะมีออกมาแล้วหรือยังนะ เห็นที่อื่นเขาเก็บกระเทียมป่ากันอะไรกันอย่างเงี้ย แต่เมย์ก็ไม่แน่ใจที่นี่มันจะมีไหมเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ กำลังเดินเข้าป่ากันนะทุกคน ปกติแถวๆเนี้ยนะคะ มันเริ่มออกมาแล้วแต่ว่า ปีนี้ยังไม่เห็นออกมาเลยนะทุกคน ก็ไปดูกันว่าปีนี้เราจะได้ผักขี้เหล็กฝรั่งไปกินไหมนะคะ บรรยากาศในป่าที่ใกล้ๆบ้านเราก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ไอมันจะมีผักตัวหนึ่งนะ ที่คนตุรกีเอาไปผัดใส่ไข่นะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่ออก เดี๋ยวเรามันออกเดี๋ยวเมย์จะพามาเก็บนะทุกคน ตอนนี้ก็ยังมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ ออกมาเต็มเลยค่ะทุกคน ไปกันค่ะทุกคน ไปดูว่าวันนี้เราจะได้ผักอะไรไปกินไหม มีผักอะไรออกไหมนะทุกคน พี่ๆช่วยดูด้วยนะว่าที่ตุรกีมันพอจะมีกระเทียมป่าไหม อันนี้ต้นอะไรเอ่ย เนี่ยนะคะ ก็เมื่อก่อนมันจะมีผักติ้วค่ะนะทุกคน ผักติ้วนะ แต่ว่าตอนนี้คือคนมันเก็บไปหมดแล้วอะ คนที่นี่เขาแบบหากินเก่งนะทุกคน ที่อีสตันนะ คือมันไม่เหลือให้เราเก็บ อันนี้เหมือนผักติ้วเลยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะทุกคน เหมือนเหมือนเนาะ แต่ไม่ใช่ค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ขี้เหล็กป่าสวยๆไหมนะคะ ขี้เหล็กฝรั่งนะทุกคน บรรยากาศในป่าของที่อิสตันบูลนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนอ่านะคะทุกคน บรรยากาศป่าที่นี่เป็นยังไงทุกคน เหมือนบ้านเราไหม <laughs> ก็มีความเหมือนอยู่นะ แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนมันยังไม่ออกเลยค่ะทุกคน มันออกมาแต่ว่ามันต้นเล็กมากเลยค่ะ มันยังไม่ถึงช่วงฤดูที่เขาออกมาแบบใหญ่ๆกันนะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะคะ สำรวจดูก่อนว่าเราจะได้ไหมอ้อนี่ไงทุกคน น้องออกมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนหน้าตาของเจ้าไอเออเขาเรียกว่าผักขี้เหล็กฝรั่งนะคะทุกคน แต่ว่าพอมันโดนหิมะใช่ไหม เขาก็เลยแบบว่ากลายเป็นแบบมันไม่สวยค่ะทุกคน มันมันใบมันไม่สวยค่ะทุกคน มันเหมือนกับ พอเขาโดนหิมะเยอะๆใช่ไหมมันมันเหมือนมันช้ำอะค่ะ มันก็ยังหาที่แบบสวยๆไม่ได้เลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเขากลายเป็นอย่างนี้ไปหมดเลย เห็นไหมเนี่ยค่ะ มันจะมีแบบแดงๆนะ แทนที่มันจะเป็นเขียวๆนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเดินกันดูต่อค่ะทุกคน ไม่เจอน้องแล้วทุกคน เนี่ยค่ะขึ้นมาเต็มเลยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สวยนะทุกคน เดี๋ยวแม่รออีกสักพักเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันค่ะทุกคน มันยังแบบว่าเหลืองเนาะ มันยังไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าที่นี่ยังไม่เข้าสู่สปริงเต็มที่นะคะ ยังไม่ฤดูใบไม้ผลินะ เดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบหนึ่งค่อยมาเก็บกันนะคะทุกคน ก็เนี่ยค่ะ เลือกเอาใบสวยๆนะทุกคน เด็ดแบบนี้เลย เก็บใบกระวานกันค่ะ เอาไปไว้อบใส่เนื้อค่ะทุกคน ไม่ไม่ไม่รู้ว่าดอกมันเขากินได้ไหม แต่ว่าใบมันอะหอมมากนะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เก็บไปพอประมาณนะ เอาไว้เอาไปทำแห้งแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้อบใส่เนื้อนะคะทุกคน เดี๋ยวเก็บกันค่ะทุกคน เอาใบสวยๆ เนี่ยนะคะ ที่ตุรกีมีเยอะมากค่ะทุกคน คือเขาใช้กันเหมือนใบใบมะใบมะกรูดบ้านเราในการแบบใส่เนื้อเลยอะทุกคนเนี่ยค่ะ แม่ลืมเอากรรไกรมานะ ก็เด็ดเอาแล้วกัน <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน หอมมาก หอมแบบสุดๆ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอตัวไปเก็บแป๊บนึงค่ะ โอเค เราได้ใบกระวานมาแล้วนะคะทุกคน ก็เพียงพอแล้วค่ะ ไม่เอาเยอะเนาะ เอานิดหน่อยแค่พอแบบว่าได้ ได้ใส่แกงเนื้อนะคะทุกคน ได้ใส่แบบเอาไว้อบไก่นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็คนคนเมื่อกี้แม่เห็นคนตุรกีแบบมาเก็บตามแม่เต็มเลยอะ คือตอนแรกแม่ก็ว่าเออเขาไม่กินเหมือนเราหรือเปล่าเนาะ เขาเขาคงแบบซื้ออะไรอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าเออเขาก็มาเก็บกันเหมือนกันค่ะทุกคนเต็มเลย แล้วในช่วงแบบเมื่อก่อนนะ สมัยเมื่อก่อนนะ ที่นี่มันจะมีเห็ดด้วยนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหายไปหมดเลยอะเมย์เมื่อก่อนเมย์เคยเห็นมันมีเห็ดเอ่อ เห็ดอะไรนะสีส้มๆอะเขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดผึ้งหรือเปล่าคะ ใช่แล้วตอนนี้คือพอคนมันมันอยู่ในเมืองคนในเมืองมันมาอยู่ที่นี่เยอะขึ้นเยอะขึ้น ป่ามันถูกทำลายไปเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันกลับกลายเป็นว่าเห็ดมันหายไปหมดเลยค่ะทุกคน ไม่ไม่เหลือเห็ดเลยตอนเนี้ย คือ เหมือนธรรมชาติมันได้หายไปแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เมย์ก็พยายามหากระเทียมป่านะ แต่มันไม่มีค่ะทุกคนที่นี่ แต่ว่าต้นไม้ใหญ่มากนะ ให้ดู คือความต้นไม้ใหญ่นะทุกคนเห็นไหม ต้นไม้ใหญ่มากค่ะทุกคน แล้วมันก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะ คือที่นี่มันเหมือนกับรัฐบาลเขาก็ยังอนุรักษ์เอาไว้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ <laughs> ไม่ได้ผัก ขี้เหล็กฝรั่งนะทุกคน แต่เราได้เออ ใบกระวานแทนค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเมย์พาทุกคนมาเก็บขี้เหล็กฝรั่งใหม่รอเขางอกสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาอีกรอบนะคะ เดี๋ยววันนี้พาทุกคนเดินในป่าที่นี่เล่นแล้วกันค่ะ ไปกันค่ะ เงียบสงบมากค่ะทุกคน วันไหนที่ ไม่อยากได้รับความวุ่นวายนะ ก็มาเดินเล่นที่เนี่ยค่ะทุกคน ก็สงบไปอีกแบบ แต่ ก็เสียดายตรงที่ว่าตอนนี้ผักป่ามันเริ่มหายไป ไปเยอะมากๆจากเมื่อก่อนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ธรรมชาตินะคะสรรสร้างมาให้เราแต่ว่าคนไม่อนุรักษ์มันก็ ไม่เหลือให้เราได้กินได้อยู่ได้ใช้กันเนาะ ตอนนี้เมื่อกับเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่คือไม่นานนะเมย์เพิ่งมาอยู่ที่ตุรกีได้แค่เออเจ็ดหกเจ็ดปีนะทุกคนก็คือมันก็แค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองนะ เนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะคะทุกคน แล้วเมื่อก่อนมีต้นเกาลัดด้วยนะ คือเมย์มาเก็บเกาลัดนะเมย์จำได้เลยเมื่อ ตอนที่เมย์ไม่มาอยู่ที่เนี่ยค่ะ แฟนพาเมย์มาดูต้นเกาลัด แล้วคนก็มาเก็บเกาลัดกัน แต่ตอนนี้คือไม่มีแล้วค่ะทุกคน หายไปหมดเลย นะคะ บรรยากาศป่าที่ตุรกีค่ะ ไม่อยากรู้มากเลยอ่ะ อันนี้มันคือต้นอะไรนะคะ อันนี้มันคือต้นอะไรเนาะ มันออกเยอะมากเลยค่ะทุกคน มันไม่น่าจะกินได้นะคะ แต่ว่าก็ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะทุกคน ใบมันแบบเป็นอย่างเงี้ย เนาะ มันคือต้นไหนต้นหญ้าเหรอคะ <laughs> โอเค